สงกรานต์บ้านอนันต์ไมค์ทองคำ ต้องกลับดอยทำตามประเพณีทั้งหมู่บ้าน อนันต์ไมค์ทองคำ พาชมวันสงกรานต์ของเผ่าปกากะญอ สงกรานต์ปีนี้ใกล้จะเข้ามาแล้ว แต่คาดว่าหลายคนคงต้องกลับบ้านไปรดน้ำดำหัวพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไม่พ้นอนันต์ไมค์ทองคำ เด็กกตัญญูที่ปีนี้คาดว่าจะกลับดอยทำตามประเพณีที่เป็นมาของเผ่าปกากะญอในวันสงกรานต์นี้แน่นอน กลับบ้านดูแลสุขภาพกันด้วย ซึ่งล่าสุด อนันต์ได้พาชมพิธีวันสงกรานต์ปีที่แล้ว ของชนเผ่าให้แฟนคลับได้ดูกันว่าเป็นอย่างไร ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มหล่อคนนี้ นอกจากจะมีเสียงที่ไพเราะแล้ว เขายังมีความคิดที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆ เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักประวัตินันอนันต์หรือนันไมค์ทองคำ หนุ่มมากความสามารถคนนี้ให้มากขึ้นกันสักหน่อย นันมีชื่อจริงว่าอนันต์อาศัยภัยพนา ชื่อตามภาษาถิ่นของเขาคือหย่อพอ เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงสกอหรือกะเหรี่ยงขาว ภูมิลำเนาที่บ้านแม่ตอคี อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก จบการศึกษาระดับมัธยมจากแม่อุสุวิทยาจังหวัดตาก ศึกษาอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดวิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตาก นันเป็นน้องคนสุดท้ายของบ้าน เขามีพี่ๆห้าคน พี่สาวสามคน พี่ชายสองคน พี่ๆของเขาไม่ได้เรียนหนังสือ เขาคนเดียวที่ได้รับโอกาส เนื่องจากทางบ้านของเขามีฐานะค่อนข้างยากจน จนทำให้พี่ๆและพ่อแม่ต้องช่วยทำนาทำไร่ ปลูกข้าวกินเป็นอาชีพหลัก ซึ่งสมัยเป็นนักเรียนบ้านและโรงเรียนอยู่ห่างกันกว่า สิบ กิโลเมตร โดยเขาจะไปพักอยู่ในโรงเรียนพักนอน คล้ายกับโรงเรียนประจำ โดยโรงเรียนจะมีทุนให้ โดยเขาจะกลับมาบ้านช่วงเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็จะกลับบ้านในช่วงปิดเทอม โดยในตอนนี้เขาได้โรงเรียนที่คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดวิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตาก เพราะเขาอยากเรียนด้านการบริหารธุรกิจ อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และไม่อยากจะเป็นลูกจ้างของใคร ซึ่งเขาเคยเผยว่า ผมขอเป็นแค่มีสิ่งที่ผมสามารถทำได้ดีที่สุดก็พอ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน้าที่การงานที่ใหญ่โต ขอแค่เลี้ยงชีพตัวเองได้ เท่านั้นผมก็มีความสุขแล้ว เรื่องราวของนันอนันต์อาศัยภัยพนา เด็กหนุ่มอายุ สิบเก้า ปี ชนเผ่ากะเหรี่ยงปกากะญอจากหมู่บ้านแม่ตอคี อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก กำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนอุสุวิทยา ในการเดินทางไปโรงเรียนของอนันต์นั้น จะต้องเดินเท้าถึง สิบ กิโลเมตร ขึ้นเขาลงห้วยทุกวัน เพราะหมู่บ้านที่อาศัยอยู่ไกลและมีแค่เพียงห้าครัวเรือนเท่านั้น ในหมู่บ้านยังไม่มีน้ำไม่มีไฟ ใช้เทียนและการก่อไฟในการดำรงชีวิต ความหวังของอนันต์คือการมีถนนตัดผ่านเพื่อใช้ในการเดินทาง ยิ่งโดยเฉพาะยามวิกาลเมื่อแม่ป่วยหนัก เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ นั้นต้องหามแม่เดินเท้าข้ามเขาระยะทางหลายกิโลเมตร เพื่อไปขึ้นรถและเดินทางต่อไปโรงพยาบาลในเมือง ผมไม่ได้เสียใจที่เกิดมาลำบาก แต่ดีใจมากกว่าที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อและแม่ ถึงแม้บ้านผมจะไม่มีไฟฟ้าใช้ แค่ได้อยู่กับพ่อและแม่ ได้ร้องเพลง ได้อยู่กับสิ่งที่ผมรักก็มีความสุขแล้ว อนันต์ให้สัมภาษณ์ไว้